สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีปิดบอทห้องคุยนะครับ ก็คือปิดบอทโรสนะครับ ไม่ให้โต้ตอบเราในห้องแชทแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมได้สร้างห้องไว้ให้โบทให้โรสอะเรียบร้อยละโอเคเราก็ทักทายโรสโอเคเนี่ยตอนนี้คือโรสทักทายปกตินะครับ วิธีการปิดนะครับ ก็คือตั้งค่าเหมือนเดิมเลยของตัวบอทนะครับ ก็คือ slash slash เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนมา slash talk แล้วก็วิธีปิดห้อง เรียบร้อย แล้วก็พิมพ์ไป ไม่เปิดสินะ โอเค บอทได้ทำการปิดเรียบร้อย อันเนี้ยเราก็มาจะเปิดนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลย ดีครับรถโอเคทำอะไรอยู่ไหน ปกติครับ ก็คือพิมพ์ปกติเลย และโรสจะตอบเราเองนะครับ ข้างต้นวิธีปิดบอทโรสนะครับ วันนี้เจอกับคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาสอนวิธีการปิดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ